ร้านยางช่างจันทร์คนอีสานนะครับ ตอนนี้ก็มาดูงานมา เช็คสต็อกของนะครับว่าตอนนี้สินค้าในร้านมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเหลืออะไรบ้าง แล้วก็สินค้าที่นำเข้ามาใหม่มีอะไรบ้างนะครับ เอฟ ซี ครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่ ร้านประดับยนต์คนอีสานนะครับ มี เอฟ ซี ถามมาว่าร้านอยู่ที่ไหนนะครับ ร้านอยู่ที่ปทุมธานีนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดโรงเกลือท้ายเกาะนะครับ ตลาดโรงเกลือท้ายเกาะนะครับ ใครที่มาไม่ถูกก็เข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าตลาดโรงเกลือท้ายเกาะนะครับ ซึ่งตลาดโรงเกลือท้ายเกาะตรงนี้นะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับนะ ตรงนี้ก็จะมีสินค้าหลากหลายนะครับนี่ครับ จะมีร้านขายเสื้อผ้าขายผ้าห่มขายผ้าปูที่นอนนะครับ แล้วจะมีร้านขายอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็มีร้านติดฟิล์มรถยนต์ มีร้านปั๊มกุญแจนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดแรงงาน ทางที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะปิดนะครับ สังเกตนะครับ ประตูปิดหมดเลยครับ เพราะเป็นวันหยุดแรงงานเนาะ นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะ มีร้านขายเหล้าขายเบียร์นะครับ เย็นๆช่างใจก็นั่งกินเบียร์ที่หน้าร้านนี่แหละครับ บรรยากาศดีครับ แล้วก็จะมีโต๊ะสนุกเกอร์ด้วยครับ ไปแทงสนุกฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็จะมี ร้านขายรองเท้ามือสอง แล้วก็เสื้อที่มาจากตลาดโรงเกลือ ฝั่งฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งเขมรนะครับ ก็มาอยู่ที่นี่นะครับ เป็นเสื้อผ้ามือสองราคาถูกนะครับ แล้วจะมีรองเท้ามือสองราคาถูกนะครับ อันนี้ก็ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ดูเนาะ นอกจากรองเท้ามือสองจะมีเสื้อผ้าด้านในอีกนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ว่างด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับมีพื้นที่ว่างนะครับ ใครอยากจะมาเปิดร้านขายของตรงนี้ก็มาครับ มาติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ นี่ก็จะเป็น ที่ว่างประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกล็อกนะครับ ค่าเช่าก็อยู่แค่ล็อกละห้าร้อยบาทนะครับ ค่าเช่าถูกมากครับ แค่ห้าร้อยบาทต่อล็อกนะครับ อันนี้ก็ช่างจันก็เช่าไว้นี่สองล็อกครับ ก็แค่พันเดียวนะครับ ถามว่าแพงไหมค่าเช่าไม่ได้แพง แล้วรายได้เราก็น้อย ค่าเช่าเราก็น้อยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ